ฝรั่งยังลืมอดีตภรรยาไม่ได้ ควรที่จะทำยังไงคำถามจากหลังไมค์ถามเข้ามานะคะว่าฝรั่งนั้นได้หย่าขาดกับอดีตภรรยาแล้วแล้วเข้ามาคุยกับสาวไทยทุกๆ ครั้งที่มีการคุยกันผู้ชายมักจะอ้างอิงถึงอดีตภรรยาเก่าทำให้เจ้าตัวนั้นรู้สึกน้อยคำแนะนำของพิมพ์ก็คือ อยากจะบอกว่าเวลาที่ผู้หญิงหรือผู้ชายหากเขาจบความสัมพันธ์กัน หากกรณีที่เขามี memory ที่ดีต่อกัน มีความทรงจำที่ดีกว่ากันหรือว่ารักกันมากๆนะนะคะ มันใช้เวลาเยียวยาค่อนข้างนาน สิ่งที่จะทำได้ก็คือให้เวลาเขาค่ะ ให้เวลาเขา ตอนนี้ผู้ชายจะไม่พร้อมสำหรับการที่จะเริ่มต้น relationship ใหม่ คุณควรที่จะถอยออกห่างแล้วบอกให้ผู้ชายเขาไป heal ตัวเองให้ completely หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่อยกลับมาคุยกันณตอนนี้เวลานี้ต่อให้คุยกันไป นานแค่ไหนมันก็ไม่สามารถที่จะเริ่มต้นกับคนใหม่ได้